ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้พวกเราสองคนก็จะมาฝากช่องใหม่นะคะ ช่อง ช่องหยัง
หาส่งยังส่งยังเออให้แบบ
ช่องบ่มีสาระ Channel
เออโอ้ไม่ ลืมคิดบ่ออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคุณเรียน
เฮ็ดคลิปบ่มีสาระค่ะเฮ็ดคลิปเพื่อความบันเทิงจังใดก็ฝากพี่น้องซอยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์ ให้
Subscribe ให้พวกเราสองคนนำจะสิเฮ็ดคลิปเพื่อความบันเทิง
ให้เฮาสองคน มาฝากพี่ฝากน้องเมือง
ให้พี่น้องได้เบิ่ง แม่นจ้ะ
มวนมวน
ชีวิตของการทำงานเป็นจั่งใด
จ้าการเป็นอยู่
ชีวิตแต่ละมื้อจะเป็นจั่งใดการเป็นอยู่ชีวิตแต่ละคนเป็นจั่งใด
จ้า แล้วก็
ช่องนี้เหมาะสำหรับคนที่เฮ็ดงานนวดนะคะสิมีเรื่องเล่าวหลายๆเกี่ยวกับงานนวดมาเว้าสู่พี่
มาเว้าสู่กันฟัง
แม่นสู่พี่สู่น้องฟัง
บ่บ่เว้นแม้กระทั่งเรื่องของเจ้านาย
เรื่องเว้าพื้นนี่ต้องยกให้ผู้นี้ค่ะ ผู้ใดผู้ใดสายเว้าพื้นถ้ามาฟังเด้อผู้นี้เว้าพื้นเก่งเก่งพี่น้อง
เว้า เว้าพื้นเบิด เว้าพื้นเบิดผู้ใดจังใดหนวดจังใดนอนจังใดย่างแบบใดก็เว้า
เออ เมื่อใด เมื่อไหนบ่มีเมื่อใดบ่มีลูกค้ากะ
กินแบบใดก็เว้า
นี่ล่ะ เออ
แม่นบ่แปลงเว้าเบิดว่าแต่ย่างกายผ่านหน้าเว้าเบิด
แม่น เฮ็ดเบิดคลิป คลิปกินคลิปเฮฮาหลายๆอย่างอยู่นี่ครบวงจรค่ะแม่ครัวก็มีอยู่นี่
ติดตามไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้อง
จ้า
เพื่อความบันเทิงเนาะม่วนๆกันบ่ต้องคิดหยังหลาย
พุ่นน่ะ แม่น
เพราะว่า คนเฮาก็จักสิ ฟังไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สถานการณ์จั่งซี้
ฟังไป อืม
คือว่าล่ะพี่น้องอยู่ยากแหน่จักหน่อย จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนำอาจสิบ่เต็มร้อยปานใดอาจติ๊งๆต๊องๆบ้าๆบอๆแหน่
<laughs>
นั่นล่ะมันค่อยม่วนเนาะพี่น้อง
แม่
ก็ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ
กดแชร์ให้เราด้วย
พวกเราสองคนนำบ๊ายบาย
จ้า จ้าพบกันใหม่เด้อคลิปต่อไปพ่อพี่น้องม่วนๆ
คลิปต่อไปม่วนแท้
<laughs> เปิดเลยเปิดแรกเปิดแรก